ดื้อๆเหรอ ตอนแรกก็คุยดีแหละ ถ้าคุยดี แต่เด็กดื้อๆอะ มีทริคนะ เด็กดื้อๆส่วนมากอะ จะเป็นคนที่เขาดื้อเพราะเขาอยู่ไม่นิ่งอะเพราะว่าเขา energy เยอะ จะต้องให้เขาทำนู่นทำนี่ เพราะฉะนั้นหากิจกรรมให้ทำเยอะๆ แล้วก็ต้องชมด้วยนะ เหลิงเลยทีเนี้ย ชอบ เด็กดื้ออะจัดการไม่ยากหรอก จะได้กินคอหมูย่างไหมเนาะ มื้อนี้ อยากกินจกข้าวเหนียวกับคอหมูย่างช่ำๆ โอ๊ย ไม่เอาแขนหรือใหญ่ ถ้าเจอครูดื้อทำไง จับกด หักเงินเดือนเจอครูดื้ออะรู้เรื่องเลย คือกินแต่แนวอ้วน ของอ้วนมันอร่อยเนาะ ของอ้วนมักอร่อยเสมอจ้ะ โปรดรับรู้ไว้ แค่มะพร้าวกับทุเรียนใช่ ดีมากอันนั้นอะ คือปวดหลังปวดคอแล้ว นั่งนานเกิน เหมือนนั่งตรวจข้อสอบอะ เอวเออเออนั่งอ่านข้อความคอมเมนต์ ทำไมไม่มีแฟน ทำไมจะจีบหรอ ไม่ต้องจีบหรอก ไม่ให้จีบ ไม่อยากมีใคร ไม่ต้องถาม ปวดหัว นานมาเป็นคำคมเลย ผู้หญิงสวยไม่จำเป็นต้องผอม เพราะผู้หญิงผอมบางทีก็ใช่ว่าจะสวย ผู้หญิงผอมน้อยใจและ น้อยใจ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามหนูนะคะ หนูก็ไม่มีสาระอะไรหรอกค่ะ คนหรือแม่คนนม นี่คือฟาร์มนม โชคชัย กินแล้วจ้า กินจนย่อยแล้วเนี่ย จะกินอีกรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย วันนี้ขยันตอบคอมเมนต์นะ ปกติหนูไม่ค่อยตอบคอมเมนต์เท่าไหร่ แต่วันนี้ตอบ กินเก่งเกินใช่ ดูสิ ดูตัว ขอบคุณดอกกุหลาบนะจ๊ะ มีรักยิ้ม มีแก้มนิ่มๆ ไม่มีคนอยากเจอ <laughs> โอ้ย จะมาถามสัดส่วนอะไร ไม่เคยวัดค่ะ ไม่รู้ เดาเอาเรื่อง สอนเป็นไงบ้าง เด็กน้อยปิดเทอมได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการแจกผลการเรียนทำคะแนนต่างๆค่ะ ไม่ได้สอน เวอร์มาก หนูไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้น มี เอาสู่ ก็ให้มีหน่อย ไปโรงเรียนพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เหลือก็ไปตามตารางเวรที่มี ปวดหลังอีกใช่ปวดหลังมากตอนนี้ แป๊บหนึ่งนะ